ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Porsche Classic Partner Porsche Center Bangkok ด้วยความตั้งใจเพื่อให้บริการด้วยคุณภาพ โดยใช้ประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ของบริษัท AAS Auto Service ดังนโยบายที่ว่า AAS Looking After You and Your Car ทางศูนย์บริการได้ผ่านการรับรองจาก Porsche Germany ให้เป็นศูนย์รถยนต์ Porsche Classic Partner แห่งแรกของโลก และยังได้รับเลือกจาก Porsche Asia Pacific ให้เป็นศูนย์กลางการฝึกอบรม Porsche Classic Training Center อีกด้วย และในปัจจุบันนอกเหนือจากเครื่องมือที่ครบครัน ที่ใช้สำหรับตรวจเช็คและบำรุงรักษา Porsche Classic แล้ว เรายังมีทีมช่างเทคนิคที่ผ่านการอบรมอย่างเข้มข้น และผ่านมาตรฐานจากทางโรงงาน Porsche ถึง 6 ท่าน ที่จะคอยดูแลรถยนต์ของท่านอย่างมืออาชีพ ให้ท่านมั่นใจถึงความถูกต้องปลอดภัย เพื่อประสบการณ์ในการขับขี่รถยนต์คลาสสิกของท่าน
ปอร์เช่ Air Cool คือตำนานที่ยังมีชีวิตสุดยอดยนตกรรมที่ไม่มีใครเทียบ
ปอร์เช่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมได้เป็นช่างซ่อมรถยนต์มืออาชีพได้อย่างภาคภูมิใจ
75 ปีแห่งตำนาน ปอร์เช่ ผู้นำนวัตกรรมที่เหนือชั้น ท้าทายทุกคู่แข่ง
ตำนานที่ไม่มีวันตาย มีความสุขทุกครั้งที่ทำให้รถปอร์เช่วิ่งได้อีกครั้ง
ภูมิใจสุดๆไปเลยครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของช่างซ่อมรถยนต์ปอร์เช่
ปอร์เช่คลาสสิกคือโอกาสดีๆ ที่ผมจะไม่ปล่อยให้หลุดมือไป ขอบคุณ AAS ที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้
เราพร้อมแล้วที่จะมอบบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า AAS ของเราทุกท่านครับ